พ่อใจบ่เดียวเป็นพ่อใจเจ้าชู้กว่ามาลงกำโอ้กกำฟูหวานหวานเปิ้นว่าลงกำลมบาดเย่เหมือนลงตางลงน้ำกำเอาดีกับบาได้
ใจคุณ
ข้าเจ้าอยู่บ้านไก่สังคมละบาเดียวมาเริ่มมาปะใส่ปีไอซ้ำมาปะกับบางสมัยใหม่กำโอ้เป็นเอ็นนาเป็นยา
อ๋อเปิ้นอดแอลูก
ม ลงตังคืนได้แต่ลงใจคืนยากแสนที่ลำบากเขาจะต้องกะเก่งเชื่อใจคนมันจะจนใจเองเชื่อใจนักเลงเชื่อแต่มันบ่ได้เสียเฮ้อเขาบ่ใจเสียได้เขาจะจุไปขายเขาส่องแถมซ้ำนี่อย่างเจ้า
โอ้รุ่นนี้นี่บ่ขาย ขายบอก
โอ้ไข่บ่ออกอีวะ
กันอายได้จะเอาไปใส่หีบฮับกระจายตากับบลับจะเอาไปใส่กับแควนก่อนนั้นได้ยานายละน้องเอามาละเป็นนาเฟนละจะเอามานอนเอ็มละตั้งสองปังข้าง7 วันหน่อยจะไขออกมาดูว่าเจ้าข้านายกูซ่อนอย่างมาอยากล้ำก่อนนั้นได้เมียอย่างนายน้องฉันจะดูตั้งนั่งพอนอนยิงไอ้ แม่มันหลอกลิ้นใจอ่ะ ไอ้ได้จะเอาไปใส่หีบฮับตายแต่กับบลับจะเอาไปใส่กับแฟนก่อนนั้นได้นายละน้องมาเป็นแฟนจะเอามานอนเอ็มตั้งสองปางข้าง7 วันนายจะใครออกมาดูว่าเจ้าข้านายกูก็ชอบอย่างมาอยากล
มันเป็นของดีเจ้า
ำมันเป็นของแปลกมาชอบอยาก อะไรน้อง
ส่วนตัวข้าเจ้าพอบางงามสักกากพอยังปีศาจแม่นาพระขนงรูปร่างบาหน้าพอยังก็ต่อไฟลนแอลก็บอกกลมแปลงผมปุโตโยยังซอขี่เฮอบ่มีภัยไปหาของเราควรนินทาว่าจังซอขี่โลไปซอบ้านไหนปั้นก็ป้ากันโหเขาว่าน้องเป็นคนบ่งา
โอ้ โอ
ม้
ก็งามอยู่ลูก
พิมพ์ปากก็นาพอกกันตากันเลิกว่าปมโปกคกไปดีงามที่ไหนหูดังกวงเจ้าโวอย่างต่อมอเตอร์ไซค์ลักษณะร่างกายก็มาใส่พองแผ้วแม่ข้าก็ปากหม้อปกก็ปากเหลวน้องซ้ำบักแซวขี้ปุ่มมีก้าแป้ว
เอ๋ เป็นอะไรคิดจะ
และน้อง
ห้างแค้วแอลก็กลมละโอกก็โมนนะก้นก็ใหญ่ ปีไงละแค่ก็ตึงก็เต็มใจ กันไอได้ตัวอีนายก็เปิ้นว่าลูกพ่อใจก็เต็มมาใจละเสียงยังก็เขาว่าสามชาก็กับไม้กับปันนะแค่ละดีใจนักแกละก็ดีปล่อยข้าง หน้าดีปล่อยบอลละเป็นห้างจ้างดีเปิ้นบ่เปลี่ยนลายกวาด
ถ้าได้เมียดีเหรอ
โอ้ก็ได้เมียดีก็ตึงบอลละน้องเฮ้ย ห้างแก้วเอวกลุ่มละอกกะมนละกดกะใหญ่ละชิดเจ้าเมืองไงดึงให้ไหลไปต่ำติดหนัก
เอ๊ เอ๊ะ
ติดแหนบเอาอย่างข้องละติดจำให้ไหลไปต่ำแม่แขนลันป้องดึงให้ติดระบมให้โจ้งระบมเหยามันโจ้งใส่ก่อนนะจงเป็นปานอ้อมลม
เอ๊ะ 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 เอาโจ่งอันลำเหลือ
เอาท่อง จิม เอาจงเป็นปานอ้อมลม
จะเอาจ้องใส่กันละจนเป็นปานออมล้อมตัวกู้ซ้อนปากว่าเมื่อบ่แผ่วยังบ่ลูบขาขึ้นมาแผ่วแอวอายยังบ่แผ่วก็ซักกำปีนายมือเบื้องซ้ายยังบ่อุ้มเก้าขามือเบื้องขวาก็ยังบ่จ้ากำไว้
บ้าแพลวอย่างไร ตุ๊
ก่อนใครได้แววดาวน้องไทยฮือปีอายละขยับมาตาม
สวัสดีครับ โอ้มึงจะไปหนีกะ
เปิ้นตั้งตัวบ่ได้เด้อหรอ
บอกเขาโคตรไปมันโคตรหนี
ปากกำใดกะว่าฮักฮักฮักก็จะได้ยังมาจักแค่น้องเข้าไปถามจะเอาตั้งบดีบ่งามจะเอาวันปันกับวันร้อยก็ได้คิดใจจับสมัครไม่เป็นไรถ้าอ้ายเต็มใจโคตรมาหาน้องไทยโคตรมาเพโคตรมาสิขยับขยับขยับเข้ามาสิ
นั่นแหละมาเป็นเพลงก็
ขยับ ขยับขยับเข้ามาสิ
อันยังนะ ปอดใจข้าโคตรเข้าไปจะเปลี่ยนศอกจะแม่ยิงมันแน่วอกมันโคตรออกศอกว่าไป อู้บัดดอกยอกก็บ่ได้เป็นหมาชิบหายจะเคียข้าไหลไปไกลเหมือนละครับเจ้าละสันขยอมมาเลี้ยงเป็นละแสมวันละ7วันดูใจอย่าเก็บกินไข่อีน้องแววดาวก็หอมมาอยู่ปีไอ้ก็เดือไข่โคตรไปไกลสักกำ พอประเดี๋ยวป่อใจข้าโคตรเข้ามาจัดไกลหมูสัทธาเหนือใต้กับไผ่ตึงหูตึงหันไอ้จะโคตรไปไกลไอ้จะไหลไปตำแม่มอนแต่คำปอไข่ปอเก้แค่โคตรแม่บอกอีมันจะเปลี่ยนอย่างใดแถมประเดี๋ยวนี้มันเขกเด็กไว้ปอบ่เป
โอ้เรื่องอย่างอี้มาโอ้ป่อนฟังได้ไหน
จิม มันเด็กไว้ปอบ่เป
ของมันแข็งมันก็เอามาบอกแข็งบ่ได้ยอกจะแข็งหาป้อชิงยัง
โอ
บ่อายคือพี่น้องลุ่มผามหาว่าของสำคัญเนี่ยมันแข็งมันใกล้แข็งบ่ได้แข็งแห้มันยังแข็งบ่ได้สำแข็งบ่ได้ใส่อยู่ดีดีกะจีเฮือมันใกล้ไผ่จำมันใบไอ้ซึงตึง
้ เปิ้นว่ามัดตูมันอ่อนในละแข็งอันนอกแต่ไอ้ว่ากับบักกอกมันอ่อนอันนอกก็แข็งใน ข้ามาหันกับแม่มอนตาไหล ป่อใจป่ออดใจกับบ่ได้บ่ใจแข็งตั้งนอกแต่ไอ้แข็งตั้งในแข็งจิตแข็งใจละไอ้บ่ได้เต้านั้น
บ่ได้แข็งไอ้นี
โอ้บ่ใจ่อะไร จิน แข็งในใจอายเพ
ตัวว่ามาตูมมันอ่อนในแข็งนอกเจ้าว่ามากอกมันอ่อนนอกแข็งใน
อ๋อ อ๋อ
ก่อนว่าอ้ายแข็ง
แข็งจิตแข็งใจ
แข็งตั้งในบ่ใช่แข็งตั้งนอกขอโทษเตอะนะกับพี่น้องคนฟังไปว่าแม่ยิงน้องมันหัววอกกำเดียวเมืองแมนแข็งตัดไอ้ลอกน้อยจะปันฮือยอกสองกำ
บ่ใจ อ๋ อย่องยังตื่นตื่น
ยอก ยอกยอกน้ำ
โอ้ ใจขึ้นหมดอีกไหมเฮ้ย
ตัวว่ามาตูมมันอ่อนในแข็งนอกก็แข็งตัดไอ้ลอกจะปะยอกกลางหามเมื่อได้มาปะกับป่อใจควายงานเป็นนี้ใครถามไอ้เขาแน่นแน่นน้องไก่มองอีเข็นว่ามันยังบอกแข็งไอ้หลังแบนแบนถ้าจะจืนก็บ่ฮ
โอู้ มึงไปมาดูถูกของงานนะมึงเฮ้ย มาซอวันนี้เดี๋ยวบึดก็แดดละบึดก็บดละแค่บ่คดก็เคคดละแค่บ่ไหลก็เคไหล ตัวไอ้นี่มันก็เป็นนะพ่อใจกันว่าถ้าเคไอ้ไหลอันนี้บ่เป็นนะสังดอกพ้นว่าบรรดุนนะชุกมันละมันเป็นของละกินคุณสุกในดงละมันเป็นของกินวอกบึดก็เคคดเข้าก็บึดก็เคคดออกประเดี๋ยวมันแข็งตึงนอกตึงใน
โอ้มืดว่ายังมืดว่ายัง
เราก็มาแต้เขาอ่ะ บึดก็ขี่โคตรเข้าบึดก็ขี่โคตรออกเดียวตั้งในก็ตั้งนอกนี่มันก็แข่งเหมือนกันละบอกก็คือละปอใจไอ้คนละเขาละไปอย่าตำละกามาโอ้นายงามตำหัวเจ้าเจ้าว่าโคตรก็ขี่โคตรเมื่อไรก็ขี่ไหลมาเดียวบางแห่ปันตายมาแข่งมานี่แถมเร็ว
โอ้ มืดว่ายังมืดว่ายังมานี่
จิน อันและน้อง
มืดว่าแข่งตั้งในมืดว่าแข่งตั้งนอกมันยังมาแนวว่าก็เป็นนักเป็นนา
โอ้
ของดีมันมีที่ว่างค่ะไอ้หน้ามาจะอุ่นใจได้ยอก
โอ้
ใครจะไปปันฮึกกันได้ฟรีฟรีจินดีดีบ่ฮือนอนได้ซอก ไอ้แม่ลูกผู้แก้วหัวลอกมันก็วอกเจือป้อของม
อ๋อ อ๋อยัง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 
ั น ยังลูกผู้แก้ว
เนี่ย
ผู้แก้ววอกผู้แก้วโว
โอ้สอบไปสอบไปแดป้อเอา
แตกอ่ะ
โอ้
ขันฟ้าแข็งจิตแข็งใจวะ
มาด่าเฮาแม่เฮ้ย
ก็เดียวแข็งในก็เดียวแข็งนอกยังได้
โอ้จะนอกจะในมันมาเกี่ยวกันมาด่าป้อให้เหรอ เปิ้นว่างกงากงี้กะเจกะกินละกุยเตียวละตะเกียบมีอันเดียวมันกีบบ่ได้ลูกจีน
กีบมาได้ก็ตั้งเอาฮะ
ตั้งเอาอีก เปิ้นว่าแกงปลานี่ปึ้งบุญเขามินละก่อนเขาปืดละตีนนะสิ้นมันหันนะใส่แก้ปี กึดมาอุราแห่งหิวไอ้นอนคนเดียวเตียวในก็บ่มี เป็นบ่าวก็แก่เท่าละติมมาทีละแหบสัก2-3 ปีก็ว่าจะหนีไปบวช
ฟังบวชไง
โอ้ปีนี้ไปได้เมียปีหน้าให้เอาผัวละ เกิดมาจากนี้มันอะยังมาเกณฑ์และจะซ้อหาแฟนที่ไหนถึงบ่ได้จะเอาเจืองมัดคอไปห้อยติดเกาไม้กึดมากึดไปก็กลัวหายใจบ่ออก แต่น้องเนี่ยนาเข้าก็ซ้ำมาหักคอเหลือกระเตียวสะดอห่อบะเขือช่องเกน
กินน้ำพริกก็เผ็ดกินผักขี้เล็กก็ขมมาเอ็นดูหัวนมแล้วป้อบ่มีคนกัน
เฮ้ยนมยัง
นมขันทอง
โอ้
เป็นหางเป็นสาวมานอนหนาวเย็นลำพอรูปพอร่างข้าเจ้าก็บ่สวยคิดมาอุราช้ำหนัก นอนกึดนักบ่มีไผ่นอนโต
อะไรวะ
ยรูปร่างละก็ยังดูฉวยใครได้กู้นอนโดยเอาไว้แปงกุยหนิบ
เอาน้องเป็นแม่กากล้วยหนีบกะ
เจ้า นักมาไม่ม้อยน้ำย้อยตีนก่อนตกใส่ตีนนอนกลายเป็นละอ่อนน้อยใจบาดีเหงื่อไหลไข่ย้อยปีนานปีน้อยบ่มีไผมาแอว กลางคืนก็แม่ออกปอดปากโจรปอบืนกลางวันกลางคืนกบปูบะมาอวบ
เปิ้นว่าเงินทองสิ่งอาทรัพย์ก็เขาลักบกลัวเสียขอให้ได้นอนตัวเมียโจดเหียก็แล้ว
โจดไอ้ยังเจ้า
โจดเขาเหล็ก ไอ้อยากกินข้าว
ข้าอยากละกะ
มันมาปวดใจไอ้เมืองอเมนนะพี่แก้วละอายจะไปเอวสาวกะตีนายจะสงสารหนาวนี้หัวใจก็ยังว่างอายจะเปิดหน้าต่างไว้รอคอยนางแซมว่าอย่าเห็นใจพี่บ้างอย่าปล่อยให้อ้างว้างอ้างว้างเหลือตี
ไปว่างปองอ้อมบ่
ปอกงอมน้องเอ๋ย
ปองอ้อม
เปิ้นว่าป่าเขาแซกกะตัวใหญ่ตัวหลวงลุดไฟละขบวงมันสดออกละจากกระทำละขี้เหยื่อขี้ฝอยก็มันจังลอยล่องน้ำรถไฟเขาทำมันสดเข้าสดออก นอเฮาไม่ไปกุดก็ป้องน้ำมันละตึงอันยาวละคนใดหายสาวเขาจังตายเป็นเอ็ด
ของกินบะมักบะเอามาคัดจำของกินบะลำบะเอามาเติกตอง
เอากันแบบเปิงใจกันตึงมานั่งซอตัวเนาะ
น้องเป็นสาวมานอนงอกองงองบ่มีภัยจีต้องสาวคนกลัวพี
ดู
ใจดีละไม่มีใครเท่าเกิดเป็นสาวมานอนหนาวทั้งปี อยากไปอยากชวีวีวี อยากไปอยากชวีวีวีบุญเรามีคงจะได้เจอกัน
นั่นแหละมีลูกคอ
ข้าเจ้าละเป็นชาวเจียงใหม่ละแหมบ่เต้าใดก็จะเอาผัวแล้วถึงวันละมีบ่าวมาแอวมาอูมาเซลชื่อไอ้แก้วหัวลอง
ไว้ โอ้อันนั้นป่อฮะลูก
คนเดียวเกิดมาชาตินี้น้องบ่มีคนเขียวมีกบตัวเดียวหลังลายขุยยุย
ป่าขาวออกหิมป่าลิมออกกลางเอาแห่เข้าขนังจนมันแยนเติมเกิง
อะอย่างงาน
แห่ยัน
อ๋อ
เปิ้นว่าเจือมีจะไปตีกินน้ำพึ่ง1 บวก 1ละจังอะไรละเป็นละสามปีนี้น้องก็เป็นสาวแล้วแก้วแววก็อยากกับแก้วโป่งข้ามเอ็นดูละไอเตอร์โคนงามขึ้นรอเหินเมินนานเดี๋ยวมันจะแงนเผียวเขา
เฮยานกะ
ครับ <laughs> มาเอาไอเตอร์ไอ้นี่มันเนี่ยการละไอจะบุกสาวอาจารย์ละโบะหลวนหนึ่งเขาละกันมาลับดึกไอจะฝึกลูกเจ้าก่อนลูกหนึ่งเขาจะได้เขย่าสามรอบ
โอ้ยอย่าได้กี่ข้าวอ่ะเนี่ย
หิมปิ้งบะม่วงแก้วต่ำกว่ากับพักปูลิงตกบะภาพจูดินมันเจ็บสะบ้าหัวเขา
ปากกังเข้าโคกระตกโตออกโกนปลาใส่กบหลังคนไล่คบไล่กัน
โอ้กบมาแห่อย่าลังไปขน
กบเท่าเจ้า
กบเท่า
ปลาเยียนอยู่หูยังลูกเข้าใส่บังเขียดอยู่ในน้ำมันยังการงูสิง แรกแรกละก็ยังนั่งคอยแล้วค่อยค่อยขยับเข้ามาปิง จริง ป่อจริงพองูกระทิงไล่ควิดจุ่มปวก
โอ้มันคันกับเขามันขึ้นใหม่
เกิดมาอาภัพไรหูเคียงหมอนใครได้กูนอนเอาไว้ช้อนเป่าปีอะ
อันโต
ปวดใจปวดใจเหลือทีใหญ่ๆอย่างอีบ่มีไผมาอวบ
ได้เล็ดได้เล็ด
สักคนปลาดุกเข้าโขกกระตกโตอยู่โกนปลาใส่กบหลังขนเตอะเมอะเนี่ยญาติใหญ่
เปิ้นว่าแกงป่าโต๊ะมาใส่ห้าป่าลิมคนปลาขาวออกหิมคนปลาลิมมันออกเก้า
อันได้ปลาขาวเจ้า
อันเนี้ยปลาขาวออกทางหิม
อันนี้เหรอ
ปลาลิมนี่ออกทางเก้า
อ๋อ
กระป้นว่าบวกบานาป่าถึงบ่อเขาลุกมาเมื่อเจ้าว่ากินนะเขาว่าเย็นแข็งใจเย็นๆละไว้ก่อนนวลน้องมีเงินมีทองเมื่อไรค่อยแต่ง
ชัดละละ วิวิ
แต่ตอนนี้พี่กำลังสวยตอนนี้ไอ้เมืองแมนกำลังสวยละกะกันน้ำบวยกับขลำช่องเก็ต
เออแต่อีกก็มาอู้เปิดฟังไว้
<laughs> เหลือมั้งเนี่ยน้องเอ๋ย ปีหน้าฟ้าสูงบุญมีไอจะขายเข้าปีละไปสร้างสวนกล้วยหากินตั้งโซละมันบปอลำรวยก็ว่าจะจวนคุณสวยน้องไปขายกล้วยนิบ
ขายกล้วยจะรวยป่ะ
แหมมากำกล้วยข้าวหน่วยใหญ่กล้วยไข่กันหน่วยงามันหนีบกล้วยเมื่อวันเขาว่ามันหันที
โต๊ะตึงนองกระตกต้องตกถงใครได้ผัวสักคนเอาไว้เกเจ็บท้อ
โอ้ผมใจของแกนะมึงเฮ้ยเจ็บหรือเก่าเนาะแกนนะ
ง นอนคนเดียวมาแห้งเหี่ยวในห้องแววดาวหน้าน้องเจ้ากว่าพี่ยุบหัว
ไว้
นอนกลางคืนเช้าว่าลืมนุ่งเตียว นอนคนเดียวกับว่าเสียวระรัวตัวอะไรใหญ่ๆน่ากลัวเวลาพี่ยุบหัวปอลูสั่นหยงหยง
โอ้น้องฝันร้ายกะ
ฝันลายเจ้า
ฝันว่าผียุบหัวอ่ะ
เจ้ากลัว นอนคดนอนคู่อยู่กลางสลีไปหันใช่พี่หัวมดมงกงน้องนอนบัดลับจุดประสันหยงหยงหัวมดมงกงแล้วมีกะเขาก้าหนวด
โอ้ผีอย่างหน้าอย่างหาอีก
พี่ยุบหัวเป็นจะได้กันนอขอถามป้อหมอปอตำนายตายโจ
ก้อนผียุบหัวป้นว่าผัวใจดีก็เฮือนน้องขางอีอีเอาอย่างป้าดีเจ็บต้อง
อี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 อย่าง
<laughs> แม่ชอบใจ ขออีนายสู่จะไปเดือดร้อนยกหีบหนีเหียก่อนกันแล้วก้อยผ่อนนะตุยตามจะไปละคือผีได้ขุดบุญมีผีพูดจะปานโจกลางวัน กำเจ้าแม่กำก่อนว่าผีงุมผีซ้ำก็หื้อนิ่มไว้ก่อน
อ๋อ อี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 
เดี๋ยวไปเงี้ยอัน
อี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 
ที่ผียุบหัวเพราะตัวบานุ่งเตียวในผีเลยตัดสินใจใครขเจเข้าห้องผีมันจ้างงูมลูบลงแผ่วต้องเมื่อแววดาวหนาดน้องสู่ก้อยทางขาออก
ก็ยุบหัวมันไปเกี่ยวอย่างกับขานี่ล่ะ
ปันรวยพี่จะปันรางวัลเพื่อได้เข้ามาเต็มมากุยวันแน่สู่จะรวยบ่ต้องขายกุยนิบ
คำเต็มกล้วยปั้นว่ากล้วยเต็มเครือขอแถมสักรางวัลเตือรางวัลเลขตา
โอ้ซื้อเลยนะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ออกแน่นอน
ย เลขอย่างเจ้า
00
จงดีปงปันขอรางวัลใหญ่ใหญ่จะบักบนหนว่าจะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูกินอะยังบอกมาแน่แน่เจ้าจะเลี้ยงเจ้าจะแก้เจ้าจะยกเจ้าจะจู
โอ้เมื่อละกะครับ
หน
จบูดีนะครับ
เมนูน้ำมันหอยกาหมูไอ้แจงจะจูหรือไม่
เอาบอกกิน
กันว่าวันใดพี่มายุบหัวน้องสุดตัวกลัวป้าเป็นใครน้องนอนบัลลับมันกระซับมันกระสายยกชงเตี่ยวในระบาดได้ใจคืนหุ่ง
โอ้
นารีพี่ลองเจ๊ะเจ๊ะเฮียสักสองสามทีโชคดีนอนดีกะชลีอับปะ
จบดีนะครับ ก้อนผียุบหัวหื้อตัวก้อยทางขาเพราะว่าผีจะฉีดยาหื้อสัวหายเจ็บต้อง
ก็ป้อนฉีดที่แขนฉีดที่สะโพก
อ๋อ อันนี้ยาผีบอกลูก ยาหลอดนี้มาใจได้ละปันละจองละสูจะหายละเจ็บมาท้องก็เจ็บเกาเมาหัวคือทอดอีชุมมาปิ่นอ้วปิ่นห้าก็กินแกงผักกัดมาใส่ก้าจีนงัว นัวเจ้าแม่นัวเจ็บเกามาหัวจดว่าสันยงยง
โอ้กินพิษกะ
มากินพิษ เปิ้นว่ายาหลอดนี่เป็นยาหลอดแคปซูลมันเป็นยาบำรุงผอมแห้งแห้งน้อย เข็มฉีดยาไอเกียมมาเรียบร้อยเป็นเข็มสโนลอยห้อยอยู่นี่ตุงติง แฮมก็มาเป็นวัดขี้มุกย้อยเป็นไข้ไอละดังอัตนาจืดลำสกันน้ำมันจะหายใจลง
หมอจะฉีดยาให้งังขาขึ้นสูงใจยาแคบสุนอย่างหัวเบินเบือเวอ
อ๋อเข็มหมอนี่หัวมันบะเลี่ยมลูกเอ้ยหัวมันมุ่ม
เขาขายที่ไหนนกจะไม่ไปซื้อไม่ข้าง จะขอฉีดสักเข็ม คอหมอละก็ฉีดก้อยก้อยน้องน้องสะแกงละเป่งใจเย็นเย็นเย็นละก็เจ้าแม่เย็นพอสะดุ้งสะเด็นน้องก็จะลุกล้น
อ๋อกูมึงยังบอลโลนน่ะ
เสียดาย
อ๋อเสียดายอยู่
ฉีดเข็มเดียวจะหายหรือบ่หายแม่คุณนายขอสวัสดีเจ้าขอปู่หมอฉีดยาให้ข้าเจ้า
เมื่อแล้วกันครับ โอ้จบดีครับผม
ปู่หมอละจะก้อยก้อยฉีด ลมเย็นปู่หมอยาจะฉีดฮือกี่เข็มปอสะดุ้งและสะเด็นน้องปอจะลุกล้น
ฉีดกี่ซีซีก็แล้วแต่กำลังหมอก็คืนในแหงปอกะลายเข็มพ่องเตก
โอ้หมอนี่มันจบออนไลน์ก็อีก
โอ้ มันเป็นยาชุดลูก เปิ้นว่าเข็มที่หนึ่งอันนี้มันเป็นยาแก้เข็มที่สองเป็นยาบำรุงหัวใจเข็มที่สามมันเป็นยาแก้หวัดเข็มที่สี่มันเป็นยาแก้ไอ นายละกะเจ้าแม่นายเปิดกระโปรงแล้วนอนง่ายหมอจะก้อยก้อยฉีด
โอ้หมอประฉีดที่แขนมาจ้ะกะ
อ๋อไปฉีดในห้านมาบอกเข้า แม่ยิงคนใดละเป็นนะดองละเป็นนะพร้อมจืนเตอะมาลอง2 เดือนก็จะตุยละบะมึนบันนั้นจะลงพุงอุ้ยลุยปุ่มก็จะตุยพออย่างอึ่งกัดเมา
โอ้
เข็มยาตามที่หมอได้เคยฉีดมาอยู่ในตำราหมอเคยฉีดมาก่อน
หมอใจลายท่าเตยตั้งหน้าตั้งหลังหมอใจเข็มยังนกกะยังบ่ฮู
โอ้
้
ถามย่อยบ่ให้บ่ได้ฉีดสักเดือนละ
ก่อนที่หมอจะเอาเข็มมาจูคนคิงปอนลูกปอเยือกคงเยือกหนาวคนของหมอยังมางอกงงงน้องปอจะลุกล้นกว่าคนอื่นก็จะเอา ละก็เจ้าแม่เอามีบะสั้นละบะยาวมีประมาณชักคือ
ก็ คือปลายหน่อยอะเข็มหมอ
หมอใจเข็มหนังละก็ว่าเข็มเล็กมันมาใจอู้เก็บมันมาใจอู้แกงปู่หมอผีหมออะหยังมาแกว่นเวลาหมอแจงกะม่วนได้ม่วนบอด
อ๋อ หมูได้มาหมด
เต้ เดาเอาอีแม่บอก มาละก็ได้ก้อยฉีด
ก่อนจะใจเข็มเล็กกว่าน้ำยาเข้าบาทองก่อนจะใจเข็มตองก็กลัวน้องจะเดือดร้อน
บ่ฉีดแล้วหายละ
<laughs> ไม่ฉีดแล้ววะ
หายละ
ไอ้บ่ปอก็เมื่อแดดก็ยังฮ้อนสู่จะไปเดือดร้อนมันเนี่ยละยัง มาซอด้วยกันวันนี้เอาใจน้องปีที่เปิ้นมาฟัง กำละกะเจ้าแม่แน่บดเดียวพอเวลาจะเล่งมาแล้วเนาะ
แรงแล้ว
พอเวลาพอจะ4 โมงไปขอบคุณยิ่งอาจารย์กตีแม่นั่งพ่อวันนี้เอาใจคุณแม่คุณพ่อที่มานั่งพ่อก็ขอบคุณมากมาก แต่ก็บัดเดี๋ยวมันถึงมันก็ถึงเวลาฮือสู่หมอกสู่มาหมู่สัตว์แห่ตั้งลุ่ม
ขอสุมาเนอพี่น้องมาปอยหัวล้านหัวอ่อยมีหมอยเกาเฮ
คนเก้าเฮ ว่าหมอยเก้าเฮ
มันเป็นเรื่องจริงมันก็เป็นเรื่องแต่มีคนเกาเฮมันก็มีเหมือนกันขอสุมาต่อพี่แม่พี่น้องมาใจใดท่องตั้งหยาบตั้งคาย นายปีนายไอ้ก็ดีอายว่าก็ดีว่า อย่างซอฮัดไม่ก็เหมือนไก่ฮัดขอนเสียงยังก็บาดังเนาะพี่น้องเจ้าบ้านมาเอาใจกับคนฟังลุ่มแฮนซอฮือเจ้าบ้านเปิ้นฟังกับมวนมวน นอนนาเมื่อมันเถิงมันก็เติงเวลาขอสุมาตึงน้องตึงปี
หมู่เฮามาซอกำบอดีบ่งามก็ขอภัยจะไปจังก็ว่าหมู่เฮาอวดหู
่
เปิ้นว่าเฮาบ่อู้ก็มันจำเป็นจะต้องอู้ก็เพราะว่าเฮาหูเท่าบ่ถึงการตีเฮาได้มาซอวันนี้เพราะเฮาเอาใจกับพี่น้องวงวาน กำ ท่านกับแต่เฮามาสงสารก็อันหมู่จ้างปี เพราะอันหมู่จ้างปีซ้ำบ่ได้กินอย่างนั่งอยู่ตั้งหลังกันตั้งเมื่อตะกี้บ่ใจจ้างซอเฮาจะลบหลีกลี่แต่เอ็นดูจ้างปีจะขอพักสักกำก่อน
ขอบคุณเจ้า ยังป่อยอย่างฮะ ปอ
นายนำขอบคุณรางวีขอบคุณรางวัลบอกว่าเป็นไผ่การที่เอามาฝาก
ขอบคุณรางวัลจากพ่ออาจารย์หรือว่าพี่นานละเกษมดังนั้น
อ๋อป้าอาจารย์เนาะป้าเกษม ทำอุดหนุน
เปิ้นแม่ปั่นการังวีรางวัลแววดาวน้องจันจะขอบคุณหลายหลายปั่นแววดาวปั่นตึงเมืองแมนพอเตอร์แฟนแฟนตัวอย่างน้อนาย น่ารักกับเจ้าแม่นี่อันนี้เรื่องดีสมควรเป็นเยี่ยงอย่าง
นั่นแหละ <laughs> มันต้องกลัวบึดมันถึงจะแจก
ขอบคุณแรงวี่ขอบคุณแรงวานที่เอาแม่ปั่นกระแจ้งซอดังนั้นเมื่อมันถึงก็เวลาแหมนั้นแววดาวน้องจันว่าจะขอยั้งก่อน นารีเอ็นดูตึงจ้างซึ่งจ้างปีเวลานี้หาสุมาเปิ้นก่อน
หมู่เฮาเป็นแจ้งซออายุน้อยลำไปจะขอปออาภัยตึกสายพี่สายน้อง กำมาซอละกำมาได้กะตีมันบ่ถูกต้องขอพ่อแม่พี่น้องก็ปออาโหสิกรรมกรรมใดกะตีมันผิดมันพลาดกำบ่สุภาพขอสุมาคนฟัง กำเจ้าแม่กำนั่งอยู่ลุ่มแหมการกวันค่ำ จบจากเสียงซอ เดี๋ยวเฮายังมีเสียงเพลงจะได้บรรเลงไปจ๋นตะวันตกต่ำละคะแนนปี้น้องอยู่ด้วยกั๋นจ๋นค่ำเถิงตะวันตกต่ำ จ้างซอก็ยังอยู่ แหมกำ บทนี้บ่ตา บทหน้าก้อยฟัง ขอเสียงตบมือดังๆ หื้อจ้างซอจ้างปี่
เลยว่า